ทำคลิป Dopamine Detox ในมุมมองของการแพทย์หน่อยครับนะฮะได้ฮะจัดไป ก็จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ก็โดปามีนนะฮะจริงๆเป็นสารที่ผลิตอยู่หลาย ๆ ที่ในร่างกายนะไม่ใช่แค่ที่สมอง จะมีอยู่ที่ไตต่อมหมวกไตแล้วก็ลำไส้ด้วย ในคลิปนี้เราจะพูดถึงโดปามีนที่อยู่ในสมอง และที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ dopamine detox เท่านั้นนะครับโดปามีนส่วนอื่นเราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับก็ตัวโดปามีนนะฮะต้องเข้าใจวงจรของร่างกายเรียกว่า reward system หรือวงจรของรางวัลนะฮะมันคือสมองส่วน mesolimbic นะครับมันคือวงจรที่ทำให้เราเนี่ยอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆยกตัวอย่างเช่นนะฮะเวลาเรากินชาไทยก็ได้เดี๋ยวนี้ชาไทยฮิตนะฮะฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะสมมติกินเข้าไปแล้วอร่อยนะฮะอร่อยทำให้เรามีความสุขนะพอมีความสุขปั๊บโดปามีนก็เลยหลั่ง โดปามีนหลั่งเนี่ยทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีกก็คือเราอยากซื้อชาไทยกินอีก ครับหรือถ้าเป็นแบบไกลๆหน่อยสมมุติอ่านหนังสือ เรียนแล้วได้เกรด A นะฮะตอนได้เกรด A แล้วก็ภูมิใจเรามีความสุขโดปามีนก็หลั่งทำให้เราอยากอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับอันนี้คือวงจรของร่างกายเรียกว่า reward system มันคือการทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆมากขึ้นไปอีกจากโดปามีนที่หลั่ง นะครับที่ปัญหาพอในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันมีกิจกรรมที่ทำแล้วโดปามีนมันหลั่งเลยและหลั่งเร็วหลั่งเยอะ นะครับเช่นเทคโนโลยีก็ตามนะมันทำให้สุดท้ายเนี่ย ร่างกายเนี่ยเราดื้อต่อโดปามีนนะฮะทำให้เราไม่สามารถทำกิจกรรมที่อย่างเช่นอ่านหนังสือที่เราควรจะทำนะซึ่งมัน reward มันช้ากว่า การ กินข้าวอร่อยๆหรือว่าเล่นเทคโนโลยี reward มันเร็วกว่าเราไม่สามารถทำกิจกรรมพวกอ่านหนังสือได้เพราะว่าเราชินกับโดปามีนที่มันเยอะและหลั่งเร็ว นะครับเราเลยต้องทำ dopamine detox เพราะว่าตัวรับเราเนี่ยมันดื้อต่อโดปามีนละนะครับยกตัวอย่างภาพ ให้เห็นชัดๆเลยก็ได้นะฮะเช่นปกติของร่างกายนะฮะโดปามีนที่หลั่งออกมา คูณกับความไวของตัวรับมันจะเท่ากับการส่งกระแสประสาททั้งหมดนะฮะยิ่งส่งกระแสประสาทเยอะมันยิ่งทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นๆซ้ำเยอะ นะครับก็ถ้าเป็นกิจกรรมปกติสมมุติเราไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะอ่าโดปามีนหลั่งห้าหน่วยสมมติหนังสือโดปามีนหลั่งห้าหน่วย คูณกับความไวตัวรับที่อ่า ห้าหน่วยนะฮะทำให้ผลลัพธ์การส่งกระแสประสาทเนี่ยคือยี่สิบห้าหน่วยอันนี้คือภาวะปกติเลยนะครับทีนี้คุณไปเจอกิจกรรมที่โดปามีนหลั่งเยอะๆตัวอย่างเช่นเล่น TikTok ก็ได้เล่น TikTok เนี่ยมันเพลินนะโดปามีนก็หลั่งเยอะหลั่งมาสิบหน่วยสมมุติความไวตัวรับอยู่ที่ห้าหน่วย การส่งกระแสประสาททั้งหมดคือห้าสิบหน่วยช่วงแรกคุณก็จะรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นอยากที่จะทำอยากที่จะทำพฤติกรรมนี้ซ้ำ นะครับแต่ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยร่างกายมันจะปรับตัวนะครับก็คือไอกระแสประสาทที่ออกมาโดปามีนเนี่ยคือสิบหน่วยเหมือนเดิมจากการเล่น TikTok แต่ว่าความไวตัวรับจะถูกปรับเหลือ สองจุดห้า หน่วย ทำให้ total ของการส่งกระแสประสาทก็คือยี่สิบห้าหน่วย ก็คือคุณก็จะเล่น TikTok แหละแต่ว่าจะไม่รู้สึกว่ามันอยาก มีความสุขขนาดนั้นแล้วแต่ก็ยังยังเล่นอยู่ นะครับ ไอความไวของตัวรับที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับนั่นมันคือการดื้อโดปามีนหรือ tolerance นะครับทีนี้คุณลองนึกภาพคุณไปทำกิจกรรมเดิมเช่นอ่านหนังสือที่มันเคยหลั่งโดปามีนห้าหน่วย ความไวตัวรับอยู่ที่ สองจุดห้า total ของการส่งกระแสประสาทก็คือ สิบสองจุดห้า การอ่านหนังสือมันเลยไม่ได้ อยากที่จะทำอ่านหนังสือซ้ำอีกขนาดนั้น เพราะว่าความไวของตัวรับโดปามีนเนี่ยมันเหลือแค่ สองจุดห้า นะฮะมันเลยต้องทำกิจกรรมที่หลั่งโดปามีนเยอะมันถึงจะฟินและอยากทำซ้ำนะครับ มันก็เลยนำไปสู่การทำ dopamine detox ซึ่งมันคือการลดการเพิ่มความไวของตัวรับโดปามีนนั่นแหละที่ทำให้เพิ่มขึ้น เพื่อให้เราสามารถทำกิจกรรมที่มันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราควรจะทำและมัน reward เราช้ากว่าพวกโซเชียลมีเดียเช่นการอ่านหนังสือการออกกำลังกาย นะครับ ทีนี้ไอ้วิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกในคลิปหน้านะครับ ก็คือมันคือการลดการใช้พวกกิจกรรมที่หลั่งโดปามีนเยอะ เช่นเทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย YouTube TikTok Facebook อะไรประมาณนี้ หรือว่าพวกเล่นยาเสพติด ยาบ้ายาไอซ์ก็ตาม หรือว่าช้อปปิ้งการพนันนะฮะ ก็ต้องลดกิจกรรมพวกนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพูดกันว่าเราจะทำพวกนี้ยังไง เราจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง และต้องมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องเจอบ้างนะครับ